สรุปเชิงลึกเหตุการณ์สำคัญและวิเคราะห์แนวโน้มตลาดครึ่งปีหลังปี สองพันยี่สิบห้า ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า มีเหตุการณ์สำคัญที่ส่งผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจ และการลงทุนทั่วโลก โดยเฉพาะตลาดคริปโตหุ้นสหรัฐทองคำ รวมถึงเศรษฐกิจโลกที่นักลงทุนต้องจับตาอย่างใกล้ชิด โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ตลาดคริปโตเคอเรนซีตลาดคริปโตยังอยู่ในช่วงขาขึ้นต่อเนื่อง โดยเฉพาะบิตคอยน์ที่ได้รับแรงหนุนสำคัญจากการที่ประธานาธิบดีทรัมป์เข้ารับตำแหน่ง และสนับสนุนบิตคอยน์อย่างเต็มที่ส่งผลให้ราคาบิตคอยน์แตะจุดสูงสุดใหม่ สอง ครั้งในเดือนมกราคม และพฤษภาคมแตะระดับสูงสุด ประมาณ หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์อย่างไรก็ตามนักลงทุนควร ระวังการผันผวนในช่วงครึ่งหลังเนื่องจากสถาบันการเงินยังคงระมัดระวังกับ Ethereum และ Altcoins รวมถึงความไม่แน่นอน จากกฎระเบียบใหม่ของ เอส อี ซี สอง ตลาดหุ้นสหรัฐในครึ่งแรกปีนี้หุ้นสหรัฐอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ เอ็น เอส ดี ปรับตัวขึ้นสู่ระดับ All Time High โดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยีใหญ่ เช่น Apple และ Nvidia ซึ่งมีผลประกอบการแข็งแกร่ง แต่หุ้นอย่าง Tesla กลับได้รับผลกระทบหนักจากยอดขายที่ลดลงและภาษีนำเข้าใหม่ ที่ทำให้ต้นทุนสูงขึ้นในครึ่งหลังตลาดยังมีแนวโน้มเป็นบวก จากการที่เฟดส่งสัญญาณลดอัตราดอกเบี้ยแต่อาจมีความผันผวน จากปัจจัยเสี่ยงเรื่องการค้าสหรัฐ จีนและความผันผวนทางการเมือง สาม ตลาดทองคำ ทองคำเริ่มต้นปีด้วยราคาที่สูงแต่ปรับลดลงในเดือนมิถุนายน หลังสถานการณ์ตะวันออกกลางคลี่คลาย โดยราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ในช่วงครึ่ง หลังนักวิเคราะห์มองว่าทองคำจะเคลื่อนไหวในกรอบ สาม ดอลลาร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ห้าร้อย ต่อออนซ์และมีโอกาสลงต่ำกว่า สามพัน ดอลลาร์ หากเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวต่อเนื่องนักลงทุน ควรจับตาการเปลี่ยนแปลงปัจจัยเศรษฐกิจ และภูมิรัฐศาสตร์ ให้ดีสี่ภาพรวมเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจโลกยังเติบโตช้าด้วยอัตรา จี ดี พี ประมาณ สองจุดสาม ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากปัจจัยลบจากการค้าและความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ แต่มีแนวโน้มที่เฟดและธนาคาร กลางทั่วโลกจะลดดอกเบี้ยลงในช่วงครึ่งหลังปีนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแม้สถานการณ์อิสราเอลและอิหร่านจะดีขึ้นแล้ว แต่นักลงทุนควรติดตามปัจจัยเสี่ยงจากภาษีนำเข้าสหรัฐ และความสัมพันธ์สหรัฐจีนที่อาจส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกอย่างมากสรุปภาพรวมและแนวโน้ม ในช่วงครึ่งหลังปี สองพันยี่สิบห้า นักลงทุนควรเตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวน ในทุกตลาดแม้จะมีแรงหนุน จากการผ่อนคลายทางการเงินของเฟดแต่ปัจจัยเสี่ยงจากภาษีนำเข้าสงครามการค้าและความไม่แน่นอนทางการเมือง จะยังคงมีผลนักลงทุนควรเน้นกระจายความเสี่ยงลงทุนในสินทรัพย์ที่มีพื้นฐานดีเพื่อรักษา และเพิ่มมูลค่าพอร์ตอย่างยั่งยืนไทม์ไลน์เหตุการณ์สำคัญตลาดโลก มกราคม มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า MicroStrategy ซื้อบิตคอยน์มูลค่า หนึ่งจุดหนึ่ง ดอลลาร์พันล้าน ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า บิตคอยน์ทำ All